อาชีพพวกนี้มีอยู่จริงดีเนี่ย เตรียมตัวพบกับ 10 อาชีพที่แปลกที่สุดในโลกที่คุณอาจไม่เคยคิดว่ามันมีอยู่จริง และบางอาชีพอาจทำให้คุณต้องอึ้งไปเลย มาเริ่มกันที่อันดับ 10 นักชิมอาหารหมาแมว ไม่ใช่แค่กินกินไปนะ แต่ต้องรู้ว่ารสชาติถูกปากเจ้านายสี่ขาของเราไหม มีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการหรือเปล่าเพื่อสุขภาพที่ดีของสัตว์เลี้ยง ต่อด้วยอันดับ 9 นักทดสอบเตียง งานในฝันของคนที่สาวชัดๆ ที่ได้นอนกลิ้งไปมาทั้งวันบนเตียงหลากหลายรูปแบบเพื่อประเมินความสบายและคุณภาพของที่นอนอย่างละเอียด อันดับ 8 นักดมกลิ่น อาชีพที่ต้องใช้จมูกเป็นพิเศษดมตั้งแต่รักแร้ยันเท้าหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อควบคุมคุณภาพกลิ่นงานนี้ต้องจมูกดีจริง และมีความละเอียดอ่อนสูงมาก มาถึงอันดับ 7 นักเล่นสไลเดอร์ เล่นวนไปค่ะกว่าจะรู้ว่าสไลเดอร์มั่นจริงปลอดภัยจริง และได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้เป็นงานที่ดูสนุกแต่ก็มีความรับผิดชอบสูงมาก อันดับ 6 พี่เลี้ยงแพนด้า งานในฝันของคนรักสัตว์ที่ได้เลี้ยงเล่นกอดเจ้าแพนด้าตัวอ้วนกลมทั้งวันดูแลความเป็นอยู่และสุขภาพของพวกมันอย่างใกล้ชิดและเอาใจใส่ อันดับ 5 เงือกมืออาชีพ ไม่ใช่แค่สวยๆนะ แต่ต้องว่ายน้ำแบบเงือกให้แตะสง่างาม และสามารถแสดงโชว์ใต้น้ำได้อย่างน่าประทับใจสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมที่มาชม อันดับ 4 นักกอดมืออาชีพ ใครเหงาใครเศร้ามาให้เขากอดปลอบใจมอบความอบอุ่น และความสบายใจให้กับลูกค้าที่ต้องการการสัมผัสทางกายภาพอย่างบริสุทธิ์ใจและปลอดภัย อันดับ 3 นักร้องไห้มืออาชีพ ร้องให้เก่งติดคอแตกต้องคนนี้เลยเพื่อช่วยสร้างบรรยากาศความโศกเศร้าในงานศพหรือพิธีไว้อาลัยต่างๆ ตามความต้องการของเจ้าภาพอย่างสมจริง อันดับ 2 นักทดสอบเซ็กทอย งานนี้ก็ต้องลองกันหน่อยเพื่อประเมินประสิทธิภาพความปลอดภัยและความพึงพอใจของผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่ก่อนที่จะออกสู่ตลาดและถึงมือผู้บริโภค และอันดับ 1 นักกำจัดหอยทาก ถึงจะดูธรรมดาแต่ถ้าหอยทากเยอะๆนี่ปวดหัวเลยนะ โดยเฉพาะในไร่หรือสวนที่ต้องการปกป้องพืชผลอันมีค่าจากศัตรูตัวจิ๋วเหล่านี้ เป็นยังไงกันบ้างกับ 10 อาชีพสุดแปลกที่เรานำมาฝากในวันนี้ แต่ละอาชีพก็มีเสน่ห์และความท้าทายที่แตกต่างกันไปจริงๆ ซึ่งสะท้อนความหลากหลายของงาน บางอาชีพอาจฟังดูตลกบางอาชีพก็ดูน่าสนใจจนอยากลองทำดูสักครั้งในชีวิตเลยใช่ไหมล่ะ เพราะมันมอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้จมูกงานที่ต้องใช้ร่างกาย หรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ใจอาชีพเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงความหลากหลาย และมิติที่น่าสนใจของโลกการทำงานของเรา และที่สำคัญคือทุกอาชีพล้วนมีความสำคัญในแบบของตัวเองไม่ว่าจะแปลกประหลาดแค่ไหนก็ตาม เพราะแต่ละงานต่างก็มีคุณค่า ถ้าให้คุณเลือกทำได้หนึ่งอาชีพจากทั้งหมดนี้คุณจะเลือกอะไร อาชีพไหนที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น หรืออยากลองสัมผัสประสบการณ์นั้นดูสักครั้ง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าอาชีพไหนโดนใจคุณที่สุด